ผมใช้โปรแกรม SolidWorks
ครับ
Visualize
โอ้
นะครับ Visualize เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนบางคนยังไม่รู้จัก
แสดงว่าอันนี้เป็นเป็นแฟนตัวจริงได้ใช้เกี่ยวกับงาน
เป็น อ่า
rendering นะครับทำเป็นภาพเสมือนจริง
ใช่ใช่ ใช่ครับ แต่เขาบอกว่าอยากใช้สีเดียวกับรูปภาพ เดี๋ยวนะผมทวนคำถามอยากใช้สีเดียว คืออยากให้เอาสีจากรูปภาพมามั้ง ต้องทำอย่างไรเออน่าจะน่าจะดูสีอ่ะ
อืม ครับ
อ่าทำได้ไหม
ทำได้ไหมก็ที่หลังจากที่ไปหามาก็สามารถทำได้
อืม
นะครับ เจอวิธีแล้ว
อืม
นะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมมีรูปโมเดลเป็นตัวรถอยู่นะครับไอ้ส่วนนี้ก็คืออยากได้สีเนี่ยอย่างผมเตรียมมาเนี่ยอ่ะผมอยากอาจจะได้เฉดเหมือนตัวตัวสีอย่างนี้นะครับ สีแดงกับสีทอง
อืม รถสีทอง
ใช่นะครับ ก็คือเราก็ไปที่ตัว material เนี่ยแหละ เราก็ new ตัว appearance ขึ้นมานะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถระบุได้ว่าตัว type เนี่ยต้องการให้เป็นอะไรนะครับ ต้องการเป็น material นะครับ เป็น metal นะครับ ก็เลือกไปได้เลย ส่วนสีตรงเนี้ยพอเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสีให้เราเลือก
อืม ครับ
นะครับ สามารถปรับเป็นค่า อาร์ จี บี ก็ได้
โอเค
นะครับ หรือแล้วมันจะมีตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ครับนะครับ ที่เป็นตัวตัว drop drop สีเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเลือก
เป็นเขาเรียกอะไร eyedropper
eyedropper นะครับ
ไปดึงเนี่ย
ดึงออกมานะครับ
ครับ
ทีนี้มันอยู่หน้าต่างเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนะครับ เราก็เราก็ย่อมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ preview นะอันนี้เราก็ย่อมานิดนึง
อืมให้เห็นสองหน้าต่าง
นะครับให้เห็น นะครับ อ่า มาอย่างนี้นะครับ เราก็ไปเลือกที่ color นะฮะ เราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ อ่า eyebrush เนี่ยเราก็เลือกอ่าบริเวณ area ที่เราต้องการไปได้เลย อ่าโทษทีนะฮะนะครับ จับมันหยดไปปุ๊บนะครับ มันจะ preview ให้เราดูนะครับ ว่าเราต้องการเอาสีตรงไหนอ่ะอย่างเช่นผมต้องการแดงตรงนี้เลย
อือฮึดูดสีไปเลย
นะครับ ดูดขึ้นมาเลยปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น material ที่เป็นสีแดงอย่างนี้แล้วเห็นไหม
ครับ
นะครับ เราก็แค่ drag and drop ไปวางที่รถเห็นไหมฮะ รถสีแดงสวยแล้ว
อ๋อสีเหมือนไอรอนแมนเลย
นะครับ ใช่ หรือเราอยากจะได้อีกตัวหนึ่งก็
อยากได้สีทอง
อ่าสีทองอีกตัวหนึ่งก็ก็ new ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่า เป็นเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ไป drop สีทองมา อยากได้ทองแบบไหนแบบตรงนี้
อืม
ครับออกเหลืองๆหน่อยปุ๊บนะฮะ มันก็จะสร้างเป็นสีทองนี่อ่ามาวางตรงตัวคาดนี่เป็นไงฮะ
อืม
อ่าอันนี้ก็ drop มาได้แล้ว
โอ้ง่ายมาก
นะครับ จากรูปภาพ
ครับ
นะครับ อาจจะมาปรับอย่างอื่นเออปรับ background ให้ดูเหมือนจริงอ่าไปอยู่อ่าเป็นไงลุยทะเล
นะ
ทะเลทรายนะครับ หรือว่าอยู่พื้นถนน
ดูดูสวยขึ้นเลย
นะครับ ดูสวยขึ้นเลยฮะเห็นไหมฮะอ่า
โอเคนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ดูดสีมา คือเมื่อก่อนผมเองใช้โปรแกรมเล็กๆ อ่านค่าสีอะ
ครับ
อาร์ จี บี Red Green Blue เท่าไหร่ แล้วก็มาพิมพ์ตัวเลข
ใช่
อันนี้ง่ายกว่าเยอะจิ้มมาเลย
ครับ
นะครับ ก็เป็น
เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดีใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็คือบางทีเห็นรูปภาพโปสเตอร์อยากได้เฉดสีประมาณเท่านี้แต่ไม่รู้ค่า
ใช้ เทคนิคก็ดีนะเออเป็นคำถามที่ดีอ่ะ ใช่
อาร์ จี บี มันเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือไปจิ้มดึงมันมาได้เลย
โอเค สะดวกมากนะครับ ขอบคุณมากเลย